โรงพยาบาลในรัฐเมนเตรียมความพร้อมรอรับผู้บาดเจ็บหลังเกิดเหตุกราดยิงในเมืองลูวิสตัน สื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีเฮลิคอปเตอร์ที่คาดว่าจะนำตัวผู้บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาลด้วย เหตุกราดยิง2ครั้งเกิดขึ้นที่ร้านอาหารและลานโบว์ลิ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 22 คนบาดเจ็บอีก 50-60 คนค่ะ เบื้องต้นยังไม่ชัดเจนว่าผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ขณะที่ตำรวจรัฐเมนเปิดเผยภาพผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุเป็นชายไว้หนวด สวมเสื้อแขนยาวกางเกงยีนส์พร้อมอาวุธปืนไรเฟิลนอกจากนี้ทางกรมตำรวจยังเผยภาพรถ SUV ขาวกันชนสีดำและขอให้ประชาชนแจ้งเบาะแสถ้าหากว่าพบผู้ต้องสงสัย ล่าสุดตำรวจสามารถระบุชื่อผู้ต้องสงสัยได้แล้ว และอยู่ระหว่างการไล่ล่าตัว จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านเพื่อความปลอดภัย ล็อกประตูบ้านให้แน่นหนา ซึ่งในเมืองลูวิสตันที่เกิดเหตุมีประชากรประมาณ 38,000 คน อยู่ห่างจากเมืองใหญ่อย่างพอร์ตแลนด์ในรัฐเมนไปทางเหนือประมาณ 56 กิโลเมตรค่ะ